มาร์กี้กู้วิกฤตเรตติ้งเปิดตัวหม่ามี๊ที่รักที่ช่อง3กลับมายิ้ม หลังผลงานละครเรื่องแรกของช่อง3อย่างคุณหมีปาฏิหาริย์ที่คว้าหนุ่มหน้าหวานอินสารินประกบคู่จ๊อบทัชพลแม้กระแสจะปังขายลิขสิทธิ์ให้หลายประเทศและหลายแพลตฟอร์มไปฉายต่อแต่เรตติ้งกลับสวนทางและไม่เป็นตามเป้าสักเท่าไหร่ช่อง3เลยต้องรับแก้เกมด้วยส่งผลงานเรื่องใหม่หม่ามี๊ที่รักของค่ายมาสเตอร์วันคว้ามาร์กี้ราศีกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบ3ปีประกบกับพระเอกรุ่นน้องมาร์คจุฑาวุฒิลงจอฉายไปแล้ว3ตอนแรกเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งผลตอบรับก็ปรากฏว่าออกมาพอให้ได้ยิ้มเพราะคว้าเรตติ้งไป 1.5 ทั้ง3 EP ซึ่งก็เท่ากับว่าเปิดตัวดีกว่าคุณหมีปาฏิหาริย์